ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะทำการแก้ไขแล้วก็ปรับรูปหน้าด้วยการฉีดไขมันสเต็มเซลล์นะคะเดี๋ยวเรามาดูจุดที่เป็นปัญหาของเราในวันนี้กันนะคะก็เริ่มกันตั้งแต่บริเวณช่วงโครงสร้างหน้าของคนไข้นะคะจะเห็นได้ชัดว่าลักษณะโครงสร้างตรงกลางก็คือช่วงโหนกแก้มเนี่ยดูกว้างที่สุดเมื่อเปรียบเทียบกันกับใบหน้าส่วนอื่นๆนะคะดังนั้นการแก้ไขของหมอนะคะก็จะเติมบริเวณช่วงหน้าผากแล้วก็ขมับทั้งสองข้างสำหรับใบหน้าส่วนล่างนะคะก็จะมีในเรื่องของมิติที่ขาดหายไปนะคะนอกจากการเสริมในช่วงของมุมปากแล้วก็จะเสริมเพิ่มเติมในส่วนของบริเวณช่วงปลายคางทำให้ใบหน้าเนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้นใบหน้าส่วนกลางนะคะเนื่องจากโหนกแก้มเนี่ยดูค่อนข้างชัดอยู่แล้วนะคะการแก้ไขของหมอก็จะดึงในส่วนของมิติตรงกลางออกมาก็คือการเติมเต็มบริเวณช่วงร่องแก้มแล้วก็บริเวณช่วงใต้ตาเพื่อให้มีมิติออกมาในมุมมองด้านหน้าไม่ออกด้านข้างมากจนเกินไปค่ะ ค่ะและนี่นะคะก็เป็นผลลัพธ์หลังจากการฉีดไขมันสเต็มเซลล์เพื่อปรับรูปหน้าทันทีนะคะจุดที่เราทำการแก้ไขกันนะคะบริเวณช่วงหน้าผากขมับเนี่ยก็จะดูมีมิติแล้วก็ดูกว้างขึ้นนะคะรับกันกับบริเวณช่วงโหนกแก้มทำให้โหนกแก้มเดิมของคนไข้เนี่ยดูเด่นชัดน้อยลงนะคะบริเวณช่วงใต้ตานะคะที่มีปัญหาเรื่องรอยคล้ำรอยลึกนะคะก็ดูสดชื่นมากยิ่งขึ้นร่องแก้มนะคะที่เดิมลึกค่อนข้างมากนะคะก็ดูเต็มขึ้นทำให้ใบหน้าเนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้นแล้วก็หมอทำการแก้ไขบริเวณช่วงร่องพับมุมปากร่องน้ำหมากรอยพับคางรวมถึงเติมบริเวณช่วงปลายคางให้มีมิติมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ